วันนี้อยู่ช่องวัชรากร CH N วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Shadow of the Colossus ตอนนี้ อี พี เอ่อ อี พี แปด แล้วนะครับ ตัวที่แปดนะครับ จาก อี พี ที่แล้ว อี พี เจ็ด แล้วฆ่าปลาไหลไฟฟ้าไปนะครับ หรือว่าปลาดุกก็ได้นะครับ มันคล้ายๆกัน โอเค ตัวที่แปดนี้จะเป็นตัวอะไร ผมจะไปเลยนะครับโอเคนะครับ ผมก็จะมาถึงตัวที่แปดอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นแม่น้ำนะครับ ผมจะตัดไปตอนที่ไปข้ามฝั่งเลยนะครับ ฟึบ โอเค มาถึงแล้วนะครับ นี่ก็เป็นซากรกร้างอย่างแล้วนะครับ ต้องมีตัวอะไรอยู่ข้างในแน่ๆ เพราะว่าถ้าเป็นซากรกร้างก็ต้องมีเจ้าสัตว์ประหลาดหรือยักษ์อยู่แน่ๆนอน เออ ก็กระโดด อึ๊บ โอ้โห เป็นรัง เป็นทางลงไปแบบนี้เลยเหรอเนี่ย ไหน ออกมา ตัวที่แปด มายังอ่ะ ต้องไปทางไหนอ่ะ ทุกคน ทุกคนเราต้องไปทางไหน เดี๋ยวผมหาทางก่อนนะครับ โอเค ก่อนจะเจอ ผมก็เดินผ่านเมื่อกี้เองก็นึกว่ามันจะไม่มีที่ขึ้นนะครับ หาทางไม่เจอ โอเค มา อึ๊บ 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 แล้วตรงนี้เราก็ต้องกดถอยหลังแล้วกระโดด ชุบ โอเค ตรงพอดีนะครับ มา ไหน ตัวที่แปดมายัง ทำไมเราต้องเข้าไปลึกด้วยเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะหล่น จะหล่น โอเค ปีนขึ้นไป ปีน ปีนสิ โอเค นะครับ อาจจะปีนนานหน่อยนะครับ เพราะว่าทางเข้ามันน่าจะนาน โอเค มาแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ ชึบ เอ้ย นี่นะครับ มีมุมมองแบบนี้ เราเจอแล้วนะครับ ผมขอข้ามนะครับ ไหน มันอยู่ตรงไหนอ่ะ ตรงนี้เหรอ ดูสิ ตัวอะไร ผมมองไม่เห็นนะ มันคือตัวอะไร โอเค แป๊บนึงนะครับ ผมขอหาทางอันนี้ก่อน หาทางยิง นี่ไง ซึ่งตัวนี้นะครับ เราก็ต้องยิงล่อให้มันขึ้นเอ้ย ต้องยิงล่อนะครับ ซึ่งอาจจะนานหน่อย โอเค เดี๋ยวผมหาวิธียิง โอเค นี่นะครับ เราก็ต้องยิงล่อ ยิงล่อ มานี่ มานี่ เออ เออ โอเคนะ มันก็จะขึ้นมานะครับ ขึ้นมา ขึ้นมา แล้วก็ไอตัวนี้นะครับ เท่าที่ผมจะไปดูมา มันมีพิษด้วยนะครับ ถ้ามันยิงอะไรมาครับ โอเค ยิง ยิง มา อือ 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 เฮ้ย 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 เอ้า โอเค ระหว่างที่มันร่วงเราก็ต้องลงไปนะครับ ชึบ เฮ้ย ยา อึ๊บ อุ้ย ลดนิดเดียวไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ต้องเสียเลือดไปหน่อย โอเค มา ตรงไหน มา นี่ ทิ่มเข้าไปโอเคได้ทิมแรก ทิมที่ สองไม่น่าจะเป็นอะไร โอเคอ้า เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันกำลังร่วงใหม่นะครับไปกันเลยโอเคครับหามุมได้แล้วเราก็ต้องยิงยิงเรียกมันยิงอะไรอ่ะมันนึกว่าเราอยู่ตรงนั้นเหรอนี่ฉันอยู่ตรงนี้ยิงยิง เห็นไหมเนี่ยยิงเรียกแล้วนะเนี่ย อึ๊บยิง ยิง เอ้ยมันจะยิงไอ้พลมาแล้ว ฟึบเออหลบได้ แล้วก็ถ้าเรา โดนมันนะจะมีพิษด้วยนะครับเนี่ย ระวังพิษกันด้วยอึ๊บ รอรอโอเคมันมาแล้ว ต้องยิงตรงเท้ามันนะครับถึงมันจะล้ม ปุ๊บยิง ยิง ยิงทันไหมยิงไม่โดน ยิง ยิง ยิงอ้าอ้า อ้าโดนไหมไม่โดนโอเคมันกำลังจะพ่นยิงเท้ายิงไม่โดนเลยอ่ะ ยิง โอเค โดนแล้วนะครับเราก็ต้องลงไปใหม่ ลงไปอีกทีเยอะอึ๊บ โอเคขึ้นมาได้แล้ว ฟึบอ่า จุดอ่อนอยู่ไหน นี่ โอเค ทิ่มเข้าไป ครั้งเดียวน่าจะตายตายไหม ทิ่มเข้าไป โอเคแล้วก็ทิ่มเข้า ไป เอ้า หายไปแล้ว โอ้โหไม่ทันเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่อยู่ตรงห้องมันใหม่ครับ ก็ ด้วยนะครับนี่คือจุดสุดท้ายแกก็จะตายแล้ว โอเคทันไหม อึ๊บอุ้ย จุดสุดท้ายแล้วตัวที่แปดก็จะตาย ไหนจุดอ่อนอยู่ไหน นี่ยังไง อึ๊บเฮ้ย yes เสียงดังไปหน่อยนะครับ โอเค ตัวที่แปดก็ได้ตายลงไปแล้วนะครับ นี่ เย้ตัวที่แปดไปแล้ว กว่าจะตายแล้วก็ต้องวิญญาณเออ เออเออ เออ เอาละครับก็ได้จบลงไปแล้วนะครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับถ้าใครกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับไว้เจอกัน อี พี เก้าสวัสดีครับ